สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามช่อง พี เอ็ม สี่สองสี่เก้า Thailand นะครับ หรือ ท่านอื่นๆนะครับที่เข้ามารับชมช่องนี้ทุกท่านนะครับ อันนี้ก็เป็น คลิปวิดีโอหนึ่งหนึ่งคลิปนะครับ ที่ก็อาจจะไม่ยาวมากนะครับ ก็คือ ท่านที่ มีอุปกรณ์ติดรถ ที่มันเป็นแบบ เงาเงาเงินเงินนะครับ ทองทองนิดนึงนี่นะครับ มันมันจะเจอพวกคราบอย่างนี้นะครับเนี่ย อันนี้นี่ขัดออกไปบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูที่มันเป็นหนักๆหน่อยนะครับ พวกที่เป็นเนี่ยนะครับ คราบอย่างเงี้ย โฟกัสได้ไหม อ่าแบบนี้นะครับ นะอ่านี่นะดำๆอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย อ่าเนี่ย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  นะครับพวกนี้ นะครับ หรือตามขอบที่เป็นเงินเงินแบบนี้ นะครับตามขอบ นะครับพวกนี้นะครับ เราใช้ น้ำยาช่วยขัดได้ นะครับ เดี๋ยวแน่นอนครับพระเอกของเรานะครับ นะวีนอน นะครับวีนอน อ๋อ นะครับ ตัวนี้นะครับหาซื้อได้ทั่วไปนำร้านค้าทั่วไปช้อปปิ้งออนไลน์ เยอะแยะเลยครับ ก็ใช้ดีนะครับ คือข้อสำคัญเนี่ยอันนี้ตอนนี้ที่ผมขัดอยู่เนี่ยเป็นเสาอากาศวิทยุสื่อสารนะ คือเสาอากาศเนี่ยวิทยุสื่อสารการกระจายคลื่นมันจะใช้ผิว ผิวของตัวที่เคลือบไว้เนี่ยนะครับถ้าเราใช้กระดาษทรายขัดเมื่อไหร่ปุ๊บ ไอ้ผิวนี้มันจะร่อนตอนนี้หมดสภาพความเป็นสายอากาศเลย นะครับสายอากาศจะหมดคุณสมบัติหรือว่าส่งออกรับไม่ดีนะครับ งั้นต้องใช้วิธี ขัด ด้วยน้ำยาอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ มันจะเงาเหมือนเดิมเหมือนวันที่เราซื้อมาติดตั้งวันแรกเลยนะครับ นะเนี่ยนะครับมันก็เห็นเห็นเลยว่า เงาขึ้นมากนะครับบางท่านอาจจะรู้อยู่แล้วนะ บางทีบางท่านอาจจะยังเออเอาอะไร ทำให้มันสะอาดได้ดีโดยที่ ผิวของโลหะไม่สูญเสียนะครับ นะไม่สูญเสียนะครับนี่เราใช้ผ้านะ ในการขัดนะ พระเอกของเราก็ตัวนี้นั่นเองนะครับวีนอนนะครับรวมไปถึงแถวๆนี้นะครับขอบเนี่ยเดี๋ยวผมอันนี้ผมลง ลงน้ำยาวีนอนไว้นะครับทาไว้ก็เดี๋ยวเราก็จะขัด สังเกตดูว่ามันก็จะ เงานะครับเห็นมือผมในนี้เลย นะครับ เงาขึ้นนะครับแต่อันนี้นี่จะ เพิ่งจะลงครั้งแรกนะครับ นี่พวกนี้ก็จะเงาเยอะหน่อยนะครับ นะอ่าเนี่ยใครยัง หาคำตอบในการที่จะขัดโลหะ ให้มันเลื่อมเงาโดยที่ไม่สูญเสีย ผิวโลหะหรือสูญเสียก็น้อยมากนะครับนะแทบจะไม่สูญเสียเพราะนี้มันเป็นเพียงผ้ากับน้ำยาขัดนะครับ นะอันนี้ก็แนะนำเลยนะครับ โดยเฉพาะชาว สื่อสารนะครับสายอากาศที่ติด กับรถยนต์เนี่ยเพราะว่าเราเจอกับสภาวะ อากาศภายนอกที่มันมีพวกออกไซด์ต่างๆเนี่ยโดนน้ำโดนอะไรตลอดเวลานะครับ งั้นการรักษาผิวของตัว สายอากาศวิทยุไว้เนี่ย เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับเราจะได้ไม่ แมทยังไงก็ไม่ลงหรือส่งออกไม่ดีหรือว่าใช้งานได้ไม่ดีนั่นเองประสิทธิภาพตกไปเพราะเราไปขัดผิวมันออก นะครับเพราะงั้นเราก็ใช้วิธีนี้ก็จะดีนะครับหรือบางท่านอาจจะมีน้ำยาตัวอื่นก็ได้นะครับที่มันไม่ ไม่ขัดผิวบัตโซไม่แน่ใจว่าใช้ได้ไหมแต่ตอนนี้ผมใช้วีนอน นะครับแต่ไอ้พวกคราบตะกันต่างๆเนี่ยออกหมดนะครับเดี๋ยวต้องใช้เวลาขัดหน่อย นะครับ อ่าก็เดี๋ยวลองดูนะครับเผื่อเป็นแนวทาง นะครับในการทำความสะอาดนะครับ โลหะ เคลือบเงาต่างๆนะครับที่ติดอยู่บน รถยนต์นะครับที่ติดอยู่บนรถยนต์นะครับหรือจะไม่ติดอยู่ก็ได้นะครับอาจจะเป็นเครื่องเงิน นะครับเป็นขันเป็นอะไรก็ลองดูนะครับแต่อันนี้ คลิปนี้เน้นมาที่ อุปกรณ์ติดรถยนต์นะครับโดยเฉพาะสายอากาศวิทยุที่ติดอยู่กับรถยนต์นะครับ แบบนี้นะครับเราจะ คงคุณสมบัติของ ตัว ผิวของตัวสายอากาศเอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวขัดเรื่อยๆก็จะเงาขึ้นนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปดีๆอะไรยังไงก็จะมานำเสนออีกนะครับ สวัสดีครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ